ครับสวัสดีครับวันนี้ร้าน Mirage ของเราก็มีติดตั้งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถ Alphard นะครับปี 2021 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้าง คันนี้นะครับก็ติดตั้งเป็น จอ 15 นิ้วเพดาน Android นะครับสำหรับผู้บริหารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฟังก์ชันการใช้งานกันเลย ตัวนี้สามารถทัชสกรีนจากหน้าจอได้เลยนะครับ ความแรงนะครับอยู่ที่แรม 3 ROM 16 ครับ Android เวอร์ชัน9 และยังไม่พอนะครับตัวนี้ยังมีรีโมท ถ้าไม่สะดวกทัชสกรีนจากหน้าจอ สามารถใช้รีโมท เป็นตัว control เป็นตัวควบคุมได้นะครับ ใช้เป็นเมาส์เดี๋ยวลองไปเล่น YouTube เดี๋ยวเราลองเลือกเล่นสัก วิดีโอหนึ่ง สวยงามเลยนะครับตัวนี้ คันนี้ติดเฉพาะจอเพดาน Android นะครับด้านหลัง ด้านหน้าใช้เป็นวิทยุเดิมติดมากับรถเลยนะครับ เสียงก็ยังออกตัวรถเหมือนเดิม
บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
นั่งด้านหลังเพิ่มลดเสียงได้ไหมสามารถใช้รีโมทเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับ
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมี
สะดวกสบายครับสำหรับท่านผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนะครับ
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ ติดต่อได้ที่
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอ
เบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอ